เดินจากชิวามาจิตหนึ่ง อันนี้น่ากินนะ ทำไมอาหารเจถึงแพงจังเลยอ่ะ เป็นการ ช้อปปิ้งอาหารที่หวาดเสียวที่สุด <laughs> เพราะว่าอยู่ติดกับถนนเลย
เอ๊ะพูดครับ
ปอเปี๊ยะไหมจ้าละ10 บาทค่ะ
นี่อะไรครับ
อันนั้นเต้ากัวค่ะ
เต้าหู้
ไอใช่กับเต้าหู้
เต้าหู้กับถั่วงอก ส้มตำผัดหมี่อุ้ย
เดี๋ยวรอพี่ก่อนนะมันมีงานลงถุงเลยบัสขับลงให้หน่อยนะ
อ๋อโหมาถึงก็เข้าวัดเลยเนาะ อันเนี้ยที่เขาบอกว่าเป็นพิธียกเสาอ่ะวันแรกๆอ่ะวันที่26อ่ะเขาทำเสาวางเสร็จปุ๊บแล้วก็มีพิธียกเสาขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย วุ้นเส้นขายวุ้นเส้นแต่ผัดมาให้กิน นี่อะไร อุ้ยบ๊ะจ่างเอาบ๊ะจ่างกล่องนึงค่ะ บ๊ะจ่าง40 บาท เป็นข้าวหมกไก่เจ เป็นเนื้อไก่เจ ขนมเค้ก
งาน
ฝนตกหนักมากเลย เจ้าของร้านเขาเอาเก้าอี้มาให้นั่งเลยอะเย็นตาโฟเส้นเล็กต้มยำ
นั่งกินหลบฝนหวังว่ากินเสร็จฝนจะหยุด
ในพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนไม่ตกนี่นา
มีแมงกะพรุน อืมอืมอืม อืมเข้มข้นดี
อันนี้70 บาทอันนี้แก้วละ20 บาท ขอบคุณค่ะ เฮ้ยทำไมของจีมีเต้าหู้ด้วยอ่ะ
อ๋อของออฟมีไอ้นี่มากขึ้นอีกหน่อยนึง <laughs> เต้าหู้ก็
ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เดี๋ยวมีแผ่นนี้มากกว่า
ถ้าเพิ่ม10 บาทได้แผ่นนี้มากกว่า 3-4 แผ่นเนี่ยเหรอ ของจี ต้มยำเย็นตาโฟ เปรี้ยวดิ เข้มข้นดิอันนี้เจนะลูกชิ้นเจ
อ๋อเดี๋ยวว่าลูกชิ้นปลาซะอีก
ใช่ ลูกชิ้นปลาเจ แล้วก็
อืม อร่อยเหมือนกับลูกชิ้นจริงเลย
หมูแดงด้วย หมูแดงเจด้วย
มันก็เหมือนแบบปรุงข้างนอกนะมันคือร้อนๆเหรอ
อร่อยดีนะ
อืม อืมกรอบดี
อันนี้อาหารเจหมดเลย น่ากินมาก กับข้าวที่นี่ถูก อย่างเดียว30 สองอย่าง40มีหลายอย่างมากเลยนะ ขายถูกมากอ่ะ ซื้อของทอดอีกแล้ว <laughs> 60 บาท มีเห็ด ออฟกำลังหาไอ้ใช้เท้าอ่ะ
เออเท่าไหร่นะครับ
46 บาทจ้ะ
เออเอาไปเลี้ยงลิง
เอาไปเลี้ยงลิง ผ่านลิงไหมอ่ะ
<chuckles>
ซื้อกล้วยไปให้ลิง ลิงอยู่บ้าน มันค่อนข้างอันตรายเนอะ ร้านค้ามา ตั้งอยู่ข้างๆถนน แล้วคนเดินซื้อก็ต้องเดินหลบรถแบบนี้ ซื้ออันนี้ไปยำถั่วพู แปลกๆดี ขอบคุณค่ะ เคี้ยน20 บาท แล้วก็ปอเปี๊ยะอีก2 ชิ้น ใช้เท้าทอดนี่หมดเร็วสุด นึกว่าไม่มีใครขาย ที่แท้มันหมดเร็วนี่เอง
แต่น้องก็มีน่ากิน
ถือศีลกินเจแต่อาจจะมีอุบัติเหตุได้นะ กะหรี่ปั๊บชิ้นละ8 บาท สั่งอันนี้ไป อันนี้ใช่ใบกัญชาป่ะ มันมีหลายพันเนอะ ชื่อพันธุ์ของเขาอ่ะ กะหรี่พับใส่กัญชาไหม โอ้อันนี้ อะไรอ่ะ อาหารเจนะ ไม่รู้จะขายอะไรก็ขายเต้าหู้ทอดนี่แหละ10 เจ้าแล้วอ่ะ พิซซ่าเจไหม หลอนเจมากแล้วอ่ะ ซูเปอร์ชีฟ ที่ซูเปอร์ชีฟนี่มีทุกอย่างเลยนะ ของแห้ง ของสดก็มีแฮะ ผักเผือกมีทุกอย่างเลยอะ ผักเยอะมากอะ ดูดิ ผักเยอะมากจริงๆนะ ในซูเปอร์โลตัสบิ๊กซียังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ เยอะมากจริงๆ ของเยอะมาก โอ้โลตัสไอเลยนะเนี่ย อันนี้คือมันแก้วนะ ที่เป็นร้านผลไม้แล้วก็มาจิ้มเกลือกินปอดสดๆอ่ะ แต่ที่นี่เขาเอามาทำกับข้าวอ่ะ <laughs> ปอเปี๊ยะสด
อาหารพื้นเมืองภูเก็ตค่ะ
อ๋อ
อาหารพื้นเมืองภูเก็ตเลย
กินกระเพาะปลาอีกถ้วยหนึ่ง ซื้อกระเพาะปลาเจ้านั้น ข้ามถนนมา ต้องขอบคุณคลินิกเวชกรรม หมอวันวดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ทุ่มเทมากกับกระเพาะปลา
เปรี้ยว
ก็เขาใส่ให้มันเปรี้ยวเอง คนก่อนมันต้องคนก่อนไม่มีเส้นหมี่เหรอ
กระเพาะปลาเกาเหลา
โอ้แต่เขาเห็ดใหญ่จังเลยอ่ะมีลูกชิ้นด้วยกระเพาะปลามีลูกชิ้นด้วย
ปกติเนี่ยกระเพาะปลาจริงๆมันก็ต้องไม่มีเส้นนี่มันก็ต้องมีแบบเนี้ยแหละ
กระเพาะปลาที่ไม่มีกระเพาะปลา
หรือปลามันมีกระเพาะ <laughs> อร่อยดี อืม เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดเบอเริ่มเลยนะ
อืม
ใส่เผ็ดไปหน่อยไหม
อร่อยมาก
เมื่อกี้ใส่พริกไปเยอะไปหน่อย
อืมก็โอเคเผ็ดนิดเดียว
เขาขายข้างทางอ่ะมันอันตรายเนาะ คนซื้อก็อาจจะโดนรถเสยได้อะ คนรถก็อาจจะ รำคาญคนเดินไหม <laughs> ตกดึกปุ๊บคนออกหากิน <laughs> เอ๊ะเอ๊ะยังไง
เอาจริงมาเพิ่มจำนวนคนโดนเสี่ยงโดนรถเฉี่ยว
อันนี้ทาร์ต25 บาท
เหรอเรียกว่าทานเหรอ
ทาร์ตช็อกโกแลต
โอ้โห โอ้โห นุ่มมาก
โอ้
ดูดิเยิ้มเลย เข้มข้นมาก
อืม เข้มข้นมากเลยอ่ะ
เดินไปตีอัน
อืม อร่อยมาก จากหน้าศาลเจ้า ก็เดินมาที่ชิวา ร้านตัดผม เล่นตักของเล่นเหรอ อุ้ยน่าสนุกดีเนอะ ป๊อปคอร์น โอ้ของเริ่มเยอะแล้วเนอะ อันนี้อะไรอะแตงโม ขายแตงโมปั่น ผลไม้ ซีฟู้ด ปลาหมึกย่าง หมูยอ
แซลมอนย่างค่ะสั่งได้เลยค่ะร้อนๆเลยค่ะเลือกดูกันก่อนได้จ้า
ข้าวหมกไก่
לא, יש לו מוכן, הנה.
โหยชุดนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ต้นหญ้านี้เขาเอามาปูไว้อุ้มน้ำเหรอเนี่ย แฉะมาก ซื้อของตรงนี้แล้วก็ข้างในก็มีโต๊ะให้นั่งกินด้วยนะ โดนัท15 บาท 25 บาท ส้มตำปูปลาร้าเริ่มต้นที่50 บาท ปลาซาบะ ไอติม สาหร่าย ข้าวแก่ใหญ่
มีสองรสชาตินี้ใช่ไหมครับอันนี้ไม่มี
อันนี้ก็อร่อยนะเอาอันนี้ เอา2ไม้ค่ะ บาร์บีคิวทอดมันห่อหมกหมูปิ้ง กินเจผสมกับหมูเจเคีย
เค้กเขีย
สเต็กข้าวหน้าเทริยากิ กล่องละ 50 บาท
ช้อน ช้อนไม่ต้อง
อันนี้เคยกินแล้วอร่อยอร่อย ไก่ วันอาทิตย์จะไปหลาดใหญ่แต่ถ้าเป็นวันเสาร์ก็จะมาชิวาคิดเอาเองนะเพราะว่าเห็นหลายๆร้านนี่คล้ายๆกันเลย ที่หลาดใหญ่อ่ะจะมีเฉพาะวันอาทิตย์ที่ชิวาเนี่ยคือไม่มีวันอาทิตย์อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า ชุดว่ายน้ำน่ารักเนาะ หุยเสื้อตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักเนอะ คือเสื้อบางทีมันมีเอาไว้ดูไงไม่ได้มีไว้ใส่ ร้านนี้ขายรองเท้า นึกว่าเปิดบาร์ไหม อันนี้ขายรองเท้าเหรอ <laughs> เป็นร้านขายรองเท้าที่มันมาก สงสัยเจ้าของร้านเคยเปิดบาร์มาก่อน เสื้อผ้าอุ้ยโซนเสื้อผ้าเยอะจังเลยเนาะแต่ของกินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แฮะ ใส่ถุงค่ะ ยำขนมจีน มีแบบซีฟู้ดด้วยนะ แต่จีไม่ชอบกินปลาหมึก อันนี้ซื้อมาจากร้านค้าที่อยู่ข้างหน้าศาลเจ้า เพราะว่าเป็นเทศกาลกินเจ ก็จะมีร้านค้าเต็มไปหมดเลยอยู่ที่หน้าศาลเจ้า แล้วก็เดินมาที่ใกล้ๆกับตลาดชิววาขนมเปี๊ยะ ยำถั่วพู ข้าวหมกไก่เจ อันนี้คือไก่เจนะ แล้วก็เค้ก ขนม ส่วนใหญ่จะเป็นขนม แล้วก็กับข้าวต่างๆ อันนี้โดนัท ห่อหมกปิ้ง เค้ก ของหวาน